เริ่มต้นที่เรื่องของการเฝ้าระวังจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ยังจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่สวนพลูและบางเขน วันนี้เพียงวันเดียวมีรายงานว่าพบคนติดเชื้อในกลุ่มผู้ต้องกักหรือว่าผู้ที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และขณะนี้ที่สำนักงานตม.ทั้งสองแห่งรับคนที่ติดเชื้อสะสมไว้แล้วถึง สี่ร้อย คน และคงจะไม่สามารถรับเพิ่มได้อีกค่ะ และเตรียมที่จะส่งต่อผู้ที่ติดเชื้อไปรักษาที่โรงพยาบาลภาคสนามค่ะ
เตียงรองรับและรักษาผู้ต้องกักติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รอการส่งกลับประเทศจำนวน หนึ่งร้อย เตียง และสามารถขยายได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เตียง ภายในโรงยิมกองสวัสดิการตำรวจ สโมสรตำรวจ ถูกจัดเตรียมไว้เป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราว หลังพบผู้ต้องกักโควิด จากการตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก ในสถานกักกันตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสวนพลู และบางเขน จำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ขณะนี้แยกผู้กักตัวที่ติดเชื้อออกจากผู้ต้องกักคนอื่นๆแล้ว คาดว่าจะนำตัวเข้ารักษาในโรงพยาบาลสนามภายใน สองถึงสาม วันนี้ และพบผู้ต้องกักชาวเมียนมาติดเชื้อมากที่สุด
ที่นี่เนี่ยตอนนี้เราวางไว้ร้อยกว่าเตียงใช่ไหม ครับ ก็เราคิดว่าอาจจะได้สองถึงสองร้อยสามร้อยเตียงถ้าจำเป็นนะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะมานี่ก็มีการคัดกรองมาอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่ายังไงก็จะพยายามปรับไปตามสภาพนะครับ แล้วก็อาจจะมองหาที่อื่นด้วย นะครับ ถ้าเกิดมีความจำเป็นจะต้องขยายให้มากกว่านี้
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินระบุว่า จากการสอบสวนโรคและค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในสถานกักกันตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสวนพลูและบางเขน ทั้งผู้ต้องกักและเจ้าหน้าที่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม จำนวน ห้าร้อยหก คน พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ทำให้มีผู้ต้องกักติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุกตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม รวม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คน มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามร้อยสิบแปด คน ก่อนหน้านี้พบผู้ต้องกักชาวเนปาลและผู้ต้องกักจากตม.สุไหงโกลก ส่งมายังตม.สวนพลูและบางเขน จากการตรวจหาเชื้อกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบห้า มีนาคม จำนวน สามร้อยสามสิบสาม คน พบติดเชื้อ เจ็ดสิบเจ็ด คน ทำให้ขณะนี้มีผู้ต้องกักติดเชื้อรวม สามร้อยเก้าสิบห้า คน จึงให้ตม.สวนพลูและตม.บางเขน งดรับผู้ต้องกักใหม่
ในบรรดาผู้ที่ เราพบการติดเชื้อนะครับไม่มีอาการนะครับหรือจะมีส่วนน้อยซึ่งน้อยมากนะครับมีอาการแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอาการไม่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะจัดมาตรการให้ดูแลในโรงพยาบาลสนามก็เรียกว่ามีความเหมาะสมนะครับเพราะว่ามาตรฐานการรักษาที่เมื่อมีการดูแล อย่างถูกต้องนะครับเมื่อครบระยะเวลาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโรคไม่สามารถแพร่ต่อได้ถึงระยะตรงนั้นแล้วก็จะสามารถ ที่จะดำเนินการตามกฎหมายในการผลักดันกลับประเทศต่อไป
ขณะนี้ได้ฉีดวัคซีนให้เจ้าหน้าที่กว่า เจ็ดสิบ คน และแยกผู้ต้องกักที่ป่วยออกจากผู้ต้องกักอื่นๆ รวมทั้งจะตรวจหาเชื้อซ้ำอีกในวันที่ เจ็ด และวันที่ สิบสี่